สวัสดีครับ ตอนนี้พ่อพงษ์พอเพียงนะครับ อยู่ที่ท้ายสวนของพ่อพงษ์นะครับ บริเวณนี้นะครับทั้งหมดหนึ่งไร่นะครับ ที่ท้ายสวนเนี่ยนะครับ นี่พ่อพงษ์ก็จะมาทำเป็นสวนป่าของพ่อพงษ์นะครับ เป็นป่ายางนาแล้วก็ป่าหน่อไม้ ซึ่งเป็นป่าที่เอาไว้สำหรับปลูกของป่านะครับ ที่ท้ายสวนนะครับ บริเวณ ข้างบนนะครับ สวนทางโน้นนะครับ ก็จะเป็นสวนอินทผลัมแล้วก็ดอกกระเจียว แล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ เป็นผสมผสานนะครับ ส่วนตรงนี้นี่ก็จะแต่ก่อนเป็นป่าหญ้าคานะครับ รกมากนะครับ คราวนี้พ่อพงษ์ก็เลย ทำเป็นป่าปลูกหน่อไม้ไผ่เลี้ยงนะครับ แล้วก็ปลูกยางนานะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือต้นยางนานะครับนี่ นี่พ่อพงษ์ได้แต่งกิ่งไว้นะครับ ที่มันเป็นกิ่งเยอะๆแล้วก็เป็นทรงพุ่มแบบนี้นะครับ ก็เพราะว่าปีแรกที่พ่อพงษ์ปลูกนะครับ ถูกไฟไหม้นะครับ ไฟไหม้นะครับ บริเวณป่าบริเวณนี้นะครับ ก็เลยทำให้ต้นยางนานะครับ สะดุดการเจริญเติบโต แล้วก็ ที่รอดมามันก็จะแตกกิ่งแบบนี้นะครับ หลายๆกิ่งนะครับ ต้นไม่สวย ต้นไม่เรียวตรงเหมือนที่ ยางนาที่อยู่ตามป่าโคกนะครับ นี่แหละครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันเสาร์ นะครับ วันเสาร์ที่เจ็ดสิงหาคม พ่อพงก็มาสวนตามปกติช่วงเช้านะครับ ก็มาทำการแต่งกิ่ง ยางนาต่อนะครับ อันนี้ให้ชมนะครับ อันนี้พ่อพงแต่งไว้ตั้งแต่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ อันนี้เป็นไผ่ กิมซุงนะครับ นี่ครับไผ่กิมซุงนะครับ อันนี้คือพ่อพงแต่งกิ่ง ยางนาไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเห็นนะครับเนี่ย ไม่งั้นมันก็จะเป็นทรงพุ่มนะครับนี่ครับ ก็ตัดกิ่งที่แตกออกมานะครับ ออกให้หมดเลย นี่ครับบริเวณ ป่าเนี่ยนะครับรกๆไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวอนาคตข้างหน้าถ้าต้นยางนาโต เดี๋ยวมันก็ หญ้าพวกนี้ก็เกิดไม่ได้ เดี๋ยวมันก็ตายนะครับ อนาคตบริเวณนี้พ่อพงษ์ตั้งใจให้เป็นป่าเห็ดสวนเห็ดนะครับ ซึ่งตอนนี้พ่อพงษ์เองก็เอาเชื้อเห็ดมาใส่เรื่อยๆนะครับ ใส่ทุกปีทุกปีนะครับ นี่ครับ อันนี้ไม้กุงนะครับ นี่ในนี้ต้นส้มมอนะครับ แล้วก็ต้นมะกอกนะครับ นี่พ่อพงษ์เอามาปลูกไว้นะครับ ส้มมอกับต้นมะกอก นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ต้นยางนานะครับ เห็นนะครับ แต่งพุ่มไว้เนี่ยนะครับ ตัดไว้แล้วนะครับ ยางนานะครับ นี่ครับมันแตกเป็นทรงพุ่มแบบนี้หมดเลยเพราะว่าโดนไฟลวกครับตั้งแต่ปีแรกอันนี้ปลูกไว้สี่ปีแล้วนะครับนี่ครับ นี่ครับ ก็ต้นไม่สวยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับอนาคตเราบังเห็ด นะครับนี่ อันนี้ก็เป็นกอหน่อไม้ นะครับ นี่ครับเห็นไหมด้านท้ายนี่ก็เป็นหน่อไม้หวานนะครับ นี่ก็คือต้นยางนา นี่ครับ ที่ตัดแต่งไว้แล้วนะครับ ที่ใบตายๆเนี่ยเราก็จะถมไว้เพื่อว่าให้มันเกิดเห็ด ในอนาคตนะครับอันนี้ก็คือต้นยางนาทั้งนั้นเลย นะครับที่ พ่อพงได้ทำการ แต่งทรงพุ่มไว้นะครับนี่ นะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับนี่ เห็นไหมครับ มาอาทิตย์นี้พ่อพงก็มาแต่งนะครับมาแต่งต่อ นะครับเห็นไหมครับนี่ นี่อันนี้แต่งไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับใบที่เป็นสีน้ำตาลที่ตายๆเนี่ยนะครับนี่ อาทิตย์นี้นะครับพ่อพงก็มาแต่งนี่บริเวณนี้เห็นไหมครับ นี่ครับเป็นป่าหญ้าคารกๆเราไม่ซีเรียสนะครับเพราะว่าอนาคตเดี๋ยวมันก็ ตายไปเองนะครับมันจะได้เน่าทับถมอยู่นี่เห็ดก็จะได้เกิด เยอะๆนะครับนี่ ถ้าเราไม่แต่งมันก็จะเป็นแบบนี้ครับเนี่ย มันก็จะแตกพุ่มแบบนี้ครับเนี่ย ต้นนี้ยังไม่ได้แต่งนะครับที่ไม่ได้แต่งเพราะอะไร นี่เลยครับเดี๋ยว พาชม เห็นไหมครับท่านผู้ชม อันนี้เขาเรียกว่ารังมิ้มนะครับเขาเรียกว่ามิ้มนะครับนี่ครับถ้าที่ไหนมันเย็นอุดมสมบูรณ์มันก็จะมาอาศัยอยู่นะครับ มิ้มไม่ใช่ผึ้งนะครับ อันนี้เพิ่งมาทำรังใหม่มั้งครับเนี่ยเพราะว่าดูแล้วยังรังยังไม่เกิดนะครับยังไม่มีรังเกิดขึ้นครับ เพราะผมก็ยังไม่แต่งจะปล่อยไปแบบนี้แหละนะครับ นี่ครับ ให้มันอยู่แบบนี้แหละนะครับ นี่ครับส่วนต้นที่ ต้นที่แต่งแล้วนี่ครับเห็นไหมครับวันนี้ ครับ แต่งกิ่งแล้วนะครับนี่ ก็จะรกๆแบบนี้แหละนะครับแถวนี้ก็จะเป็นป่าที่แบบชาวบ้านชอบมาใส่หนูนะครับ มาใส่กับดักหนูครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวมันก็ตายครับต้นหญ้าคาเนี่ย นะครับ อันนี้ผลงานที่แต่งกิ่งวันนี้นะครับถ้าเราไม่แต่งเนี่ยเห็นไหมยอดมันไม่สวยเลย มันก็กิ่งก้านแบบนี้แหละนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่ครับ มาดูต้นนี้นะครับ ที่พ่อพงษ์ ว่าจะมาแต่งกิ่งมันเหมือนกันแต่ก็มาเจอนี่ครับอีกหนึ่งรัง เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่ครับ รังมิ้มนะครับ เจอสองรังนะครับวันนี้ อันนี้ก็เพิ่งมาอยู่เหมือนกันนะครับพ่อพงษ์ก็ยังจะไม่แต่งปล่อยไว้ให้มันอยู่ก่อนให้มันอาศัยนะครับเผื่อรังใหญ่แล้วเราค่อยมาตัดกินนะครับ นี่ครับ นี่แหละ วันนี้ก็คง ตัดเพียงเท่านี้นะครับตัด ร้อนและแดดมาแล้วนะครับก็ ใกล้จะเก้าโมงเช้าแล้วนะครับ เดี๋ยวพ่อผมก็จะกลับเห็นไหมครับเนี่ย ต้นมันก็จะเป็นทรงเตี้ยอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าไฟลวกนะครับ ต้นไม่ค่อยสมบูรณ์แล้วก็เติบโตช้าถ้าปกติแล้วนะครับถ้า สี่ปีกว่าห้าปีเนี่ยนี่ ต้นมันก็จะโตกว่านี้เยอะอยู่ นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ปล่อยให้มันโตตามธรรมชาติ นี่ครับ อนาคตเราก็จะทำเป็นป่าเห็ดนะครับเห็ดก็จะเกิด นี่ครับแล้วก็จะเลี้ยงมดแดงด้วย นี่ครับ อันนี้เราทำเป็นป่า ไว้หาอาหารเรากิน นะครับนี่ ครับเราจะได้ไม่ต้องไปไกลนะครับเวลาเห็ดออกนะครับ เราก็หากินอยู่ในครอบครัวเรานี่ก็พอกินแล้วนะครับ พื้นที่แค่นี้นะครับ นี่ครับ นี่ ต้นยางนา ถ้าไม่โดนไฟไหม้นี่มันก็จะเป็นต้นเดียวลำเดียวขึ้นตรงๆสูงๆเลยเห็นไหมต้นนี้แตกกอ มาสี่ลำเลยครับ พ่อพงก็เอาไว้สี่ลำแบบนี้เลย เห็นไหม ให้ดูเลย นี่ครับ ก็ให้เป็นสี่ลำแบบนี้เลยครับ นี่ครับ นี่ครับ อนาคตก็สวนก็จะร่มรื่นร่มเย็นนะครับเพราะว่าเป็นป่า นะครับนี่แหละที่เราเตรียมไว้ นี่ครับป่าหน่อไม้ นี่ครับวันนี้ก็ได้หักหน่อไม้ไปกิน ครับ อันนี้ก็เป็นหน่อไม้ไผ่เลี้ยง อันนี้ก็จะเป็นไผ่บง ไผ่รวกหวานภูกระดึงนะครับนี่ ต้นนี้เลยพ่อพงจะหวงมากนะครับ หวงมากเลยครับต้นเนี้ยเพราะว่าต้นแพงนะครับซื้อมากอละ คือต้นละสามร้อยนะครับซึ่งแพงมากๆนะครับ นี่ เป็นไผ่รวกหวานภูกระดึงนะครับ ต้นละสามร้อยนี่มีแค่ลำเดียวสั้นๆนะครับนี่ พ่อพงมาปลูกไว้เนี่ยนะครับต้นนี้พ่อพงจะหวงครับ นี่แหละครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพ่อพงก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้นะครับฝากติดตามช่องพ่อพงพอเพียงด้วยนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อรับ ข่าวสารคลิปใหม่ๆที่พ่อพงลงนะครับ สายแล้วครับกลับบ้านกันคันนี้ครับขอบคุณมากครับ
ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ